ที่มาของโครงการ มหาวิทยาลัยศิลปากรมีนักศึกษาอยู่เป็นจำนวนมาก แต่การใช้พื้นที่สาธารณะร่วมกันมีความจำกัด เช่นโรงอาหารและด้วยจำนวนโต๊ะที่มีอยู่อย่างจำกัด อาจไม่เพียงพอในการรองรับนักศึกษาจำนวนมาก พวกเรานักศึกษารายวิชา SU สามศูนย์หนึ่ง พลเมืองตื่นรู้กลุ่ม สองศูนย์สามเก้า จึงได้จัดทำโครงการ Share Table ผ่านกิจกรรมและการประชาสัมพันธ์ด้วยป้ายและสื่อออนไลน์เพื่อแก้ไขปัญหา วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดีในการใช้พื้นที่สาธารณะร่วมกัน และเพื่อลดปัญหาที่นั่งภายในโรงอาหารไม่เพียงพอ คุณเคยประสบปัญหาโต๊ะไม่พอนั่งหรือไม่
ไม่พอค่ะ เพราะว่าตอนเที่ยงเวลามาคนก็จะแบบเยอะแล้วก็ไม่มีที่นั่ง แล้วก็ไม่พอเหมือนกันเพราะว่าโต๊ะกับคนจำนวนไม่เท่ากันค่ะ
ค่ะ ก็คิดว่าไม่พอนะคะ
ใช่โต๊ะไม่พออยู่แล้วค่ะ ก็แบบจำนวนนักศึกษาในมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะคณะศึกษาศาสตร์ก็เยอะกว่าจำนวนโต๊ะที่มีอยู่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วงยิ่งเวลาเที่ยงๆนะคะ คนก็จะเยอะขึ้นมากอีกก็เลยไม่พอ
ช่วงแรก ๆที่มาเราต้องไปเรียนที่ต่างคณะค่ะ ก็ต้องแบบตอนแรกตั้งใจจะมากินข้าวที่นี่แต่พอเห็นคนเห็นโต๊ะแล้วแบบแทบไม่มีที่นั่งก็ต้องไปกินที่คณะอื่น ซึ่งแบบบางทีก็ไปไม่ทันเพราะว่า เพราะว่าคนเยอะไม่ได้กินข้าวค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินงาน ประชุมเพื่อกำหนดขอบเขตงบประมาณและระยะเวลาในการดำเนินโครงการ สำรวจพื้นที่บริเวณคณะศึกษาศาสตร์เพื่อการดำเนินโครงการ ส่งบันทึกข้อความเพื่อขอใช้พื้นที่ในการดำเนินการ จัดเตรียมอุปกรณ์ประกอบการดำเนินโครงการ แผ่นกั้นที่เราได้ช่วยกันทำขึ้นมานั้น ก็จะนำมาวางไว้ตามโต๊ะและยังติด คิว อาร์ Code เอาไว้เพื่อทำการสำรวจความพึงพอใจอีกด้วย ติดป้ายประชาสัมพันธ์โครงการในพื้นที่ ส่วนนี้ก็จะเป็นอินสตาแกรมของโครงการเราเพื่อนๆก็ตามมาฟอลหรือคอมเมนต์กันได้นะครับ การประเมินผล สถานะของผู้ประเมินเป็นนักศึกษาจำนวน แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และนักเรียน เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และอื่นๆ อีก สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผลสำรวจความพึงพอใจมีผู้ที่เห็นด้วย เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และมีผู้ที่ไม่เห็นด้วย สี่เปอร์เซ็นต์ จากจำนวนคนประเมินทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด คน ผลของการดำเนินโครงการ มีการใช้โต๊ะร่วมกันมากขึ้น เนื่องจากแผ่นกั้นที่เราจัดทำขึ้น